ขึ้นชื่อว่าสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงเรื่องเปิดกล้องวันแรกจะถ่ายทำกันอย่างราบรื่นน่ะลืมไปได้เลยค่ะงานนี้บทหนักตกไปอยู่กับสาวแมทเพิรณีที่ปะทะอารมณ์กับหนุ่มเกรฟอรินทรอยู่ดีๆเจ้าหนูที่อุ้มอยู่ก็เกิดตกใจเสียงดังจนร้องไห้จ้าออกมากลางฉากงานนี้ทีมงานกองรักต้องอุ้มถึงกับปั่นป่วนโกลาหนต้องปลอบหลอกล่อกันจ้าระวันเห็นหน่วยการสาวแมทเลี้ยงเด็กคล่องแคล่วอย่างนี้แล้วแต่เจ้าตัวออกปากว่าจะให้มีเองต้องขอคิดดูก่อนค่ะเพราะเหนื่อยแสนสาหัสเอาเรื่องจริงๆ ฉากเปิดตัวที่เราเจอกันแล้วก็เจอเด็กกันสาม เมื่อ,อกี้เป็นฉากทะเลาะกันแต่เมื่อกี้ไม่ใช่ใช่เมื่อกี้เป็นฉากทะเลาะกันไงแล้วแบบว่าแมตต้องอุ้มน้องไว้ด้วยอะไรเงี้ยฮะแล้วพอเราเหมือนเราเสียงดัง,งแหล่าน้องเขคงตกใจก็ครองไห้น้ำตาไหลแล้วก็ไม่เคยเหตุการณ์แล้วเมื่อเช้าคือแมตต้องอุ้มน้องมือเดียวแล้วก็ถืถอ <sh arp> ถืออะไรนะเพิ่งจะถือนั่นแหละสัมภากันจบแล้วถือของสัมภาระนู่นนี่นั่นอีกมือนึงแล้วอีกมือนึงก็อุ้มน้องแล้วก็ไปบอกแล้วมีการบอกให้น้องไปลดน้ำหนัก ว่าแบบเพิ่งรู้ว่านักหนาสาหัสอยู่กันเป็นแม่ขนาดแบบว่าครึ่งวันเช้ายังแบบติดตามด้วยนะคะรักต้องอุ้มค่ะรับรองว่าโอ้น้องน่ารักมากๆเราสองคนก็น่ารักมากเหมือนกันช่วงหน้ามีหนึ่งพระเอกมาเปิดตัวว่ามีลูกซะแล้วโอ้อข่าวร้อนขนาดนี้สีสันบันเทิงไม่มีทางปล่อยให้แฟนๆละครตกข่าวแน่นอนค่ะแล้วกลับมาดูกันค่ะว่าจะเป็นพระเอกคนไหน ДИНАМИЧНАЯ